กล้อง speed ครับ5 4 3
อยากเป็นศิลปินเบอร์ต้นๆของประเทศครับ
อยากให้ทุกคนฟังเพลงเราแล้ว happy มีความสุขกับมัน
เลี้ยงดูตัวเองในอนาคตได้
ไม่ว่าจะตื่นนอนหรือเข้านอน คุณต้องได้ยินเพลงผมครับผม
อยากเป็นนักร้องมืออาชีพที่ดังระดับโลกเลยค่ะ
หนูอยากทัวร์คอนเสิร์ตแบบ World Tour ค่ะ ถึงขนาดที่ว่าหนูคิดไปแล้ว ก็ต้องมีอนุสาวรีย์รูปหนูตั้งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะเอาไปตั้งที่ไหนคะอนุสาวรีย์
ใจกลางโลกอยู่ตรงไหนอะคะ <laughs> ตรงนั้นเลยค่ะ
แพทมีคำที่แพทเคยพูดกับ พี่ๆเพื่อนๆหรือว่าจริงๆก็น่าจะเป็นกันทั้งโลกอะคือจริงๆแล้วการที่เราตั้งเป้าหมายเราจะขึ้นไปที่ยอดเขาอะค่ะสุดท้ายพอเราขึ้นไปแล้วอะเราจะพบว่ามันไม่ใช่ยอดเขา คือที่เราเคยเข้าใจว่าแบบฉันจะปีนยอดเนี้ยแล้วถ้าได้แล้วเนี่ยมันคือแบบปักธงแล้วคือที่สุดอะขึ้นไปก็คือเจอพี่ๆแคมปิ้งอยู่เต็มเลยแล้วพี่ๆทุกคนก็คือรอขึ้นยอดต่อไปกันอยู่ เธอเพิ่งมาถึงใช่ไหมยินดีต้อนรับนะอะไรเงี้ยแล้วคือแต่อันนี้มันเป็นจุดที่ตอนนั้นถือว่าเหมือนเราได้ก้าวเข้ามาเหมือนแบบเซ็นสัญญาแล้วเป็นศิลปินแล้วแล้วเราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อที่เข้าใจว่าปักธงยอดเขาเนี่ยไม่ใช่เลยขึ้นมาแล้วแบบ อีกไม่รู้กี่ยอดที่แบบขึ้นไปแล้วมันก็คงต้องพักอีกแล้วขึ้นอีกแล้วก็พักอีกเนี่ยค่ะ
เอาจริงๆอยากเป็นนักแสดงครับ ก็เรียนศิลปะการแสดงมกรุงเทพเพราะว่าอยากเป็นนักแสดงแต่พอจุดเปลี่ยนมันคือโดนรุ่นน้องโกงฮะ น่าจะประมาณหลักล้านนะฮะคือหมดตัวเลย ก็ไปทำเวทีให้เขาอาโคจรครั้งแรกเลย ก็เลยได้มีโอกาสเดินดูเวทีต่างๆก็ไปเจอพี่ปอนโมเดิร์นด็อกเล่นอยู่แล้วเราก็ได้ไปเห็นจริงๆว่า นักร้องกลางคืนที่แม่ผมเคยทำเนี่ยกับศิลปินเนี่ยมันทำงานต่างกันยังไง เฮ้ยนี่มันนักแสดงเลยนี่หว่า
ปกติเราไม่ค่อยออกนอกโรงเรียน ปกติจะมีงานอะไรก็คือแสดงอยู่ในโรงเรียนหอประชุม แต่ว่าวันนั้นเล่นเพลงกันสองเพลงคนดูไม่ joy ไม่ enjoy ค่ะแบบว่าคือหนูเดินลงเวทีไปแสดงเขามีอาการแบบว่าแบบ ไม่อยากฟังแสดงอาการออกมาเลยหนูรู้สึกว่า fail กับคนในวง
ผมค่อนข้างผิดหวังมากกับสิ่งที่เราทำออกไปหรือว่าสิ่งที่คนดู ส่งมาให้เรา
งานที่น้อยที่สุดน่าจะ2คนครับผมจำขึ้นใจเลย ผมไปเล่นแล้วแบบคน 200-300 คนยืนอยู่นอกร้านหมดเลย แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายคนหนึ่งเป็นแฟนกัน เดินเข้ามาแล้วก็มาดูพวกผมเล่น วงนี่หน้าถอดสีกันหมดเลยนะฮะทุกคนก็ใจแป้วกันหมดแล้วผมก็เลยเรียกวงมารวมกันแล้วบอกว่า อย่าไปมองข้างนอก มองคนสองคนเนี้ยพี่ผู้หญิงคนนั้นนะกับผู้ชายคนนั้นนะ มองเขาไว้มึงไม่มีสิทธิ์เล่นห่วยแตกให้กับสองคนเนี้ยเพราะเขาต้องอาศัยความกล้าขนาดไหนที่เดินฝ่าคน300คนเนี่ยมาดูไอ้วงห่วยแตกวงหนึ่งที่ไม่มีใครสนใจด้วยซ้ำ เขาไม่แคร์เลยเขาไม่แคร์คน300คนเลยเขาแคร์มึง
ผมว่ามันยาก เราคิดว่าเวลาเรามีความฝันนะ ความฝันเป็นความฝันนะ มันเป็นความฝันว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราจะทำนี่เราจะทำนั่นนะแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นความจริงไอ้ความยากอะเรารู้ว่ามันยากจริงเราเลยไม่ได้พยายามขนาดนั้นที่จะให้ความฝันมันสำเร็จ แต่เราก็ไม่ได้หยุดนะ
อันนั้นน่าจะเป็นช่วงปีใหม่ครับเล่นที่เซ็นทรัลเวิลด์บรรยากาศในงานเหมือนแบบว่าผมไม่ได้ยินเสียงตัวเองด้วยไม่ได้ยินเสียงทุกคนด้วยแต่ เหมือนแบบว่ามันจับความรู้สึกไม่ได้เลยครับมองไปข้างล่างก็เห็นแต่คนดูแบบหน้าตาแบบไม่ค่อย joy เท่าไหร่
ปกติถ้าเกิดผมจะเล่นดนตรีได้เต็มที่ ผมจะรู้สึกว่าคนดูเหมือนจะต้องร่วมมือกับคนที่เล่นด้วยครับแบบมันถึงจะรู้สึกดีและ energy ปล่อยได้เต็มที่ แต่ว่าเหมือนวันนั้นรู้สึกเหมือนทุกคนแบบดูเซ็งๆ และไม่ enjoy ไปกับที่เราเล่นขนาดนั้น
ความยากในฐานะศิลปินฐานะคนที่จะทำเพลงให้คนยอมรับอ่ะ มันเป็นการเดินทางเนาะ มันไม่ได้ว่าถึงแล้วมันไม่ถึงแล้วมันก็เดินไปต่อเดินไปต่อเรื่อยๆแล้วก็ ในการเดินทางมันก็จะมีลูปของมันที่มันเป็นเหมือนฤดูต่างๆที่ผ่านพ้นเข้ามาเราต้องอยู่ให้เป็นว่าการเดินทางเนี้ยพอมาถึงตอนนี้ฤดูหนาวนะ ต้องทำยังไง พอมาถึงฤดูฝนเราต้องทำยังไงต้องเตรียมอะไรบ้างมัน เป็นการเรียนรู้ว่า มันไม่ใช่แค่มิติของการเดินทางไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งมันเป็นเรื่องของ ความเข้าใจทั้งหมด มากกว่าโอ้ผมพูดอธิบายยากมากเลย
ตอนที่เราเริ่มอย่างที่บอกว่า ไม่ได้คิดว่าจะเป็นศิลปินเลยเพราะว่าไม่ใช่ไม่อยากนะคะแต่คิดว่ามันเกินฝัน คิดว่าแบบ ด้วยอะไรต่างๆของเราอะเราไม่เหมาะเราเป็นไม่ได้คือแบบเราไม่ได้หน้าตาน่ารักไม่ได้แบบว่าสวยในแบบพิมพ์นิยมของเขาอะไรเงี้ย
จะเรียกว่าจุดเริ่มต้นดีไหมเป็นจุดเริ่มต้นของความฝัน หนูก็นั่นแหละหวังหนูก็ไม่ได้หวังขนาดนั้นนะหนูแบบว่าใจห่อเหี่ยวไปแล้วเพราะว่าตอนแรกหนูนึกว่ามีไม่กี่วงเสร็จปุ๊บมี600วงหนูก็แบบแชทกับเพื่อนเฮ้ยจะเข้าไหมวะจะเข้าไหมวะพอเสร็จปุ๊บมีชื่อ iRise ขึ้นมาหนูเห็นนี่เลยเพื่อนเสื้อเขียวกระโดดปุ้งปุ้งปุ้งลั่นตึกเลยหนูแบบ เข้าแล้วดีใจมากที่เข้า
กระโดดลั่นตึกอะครับ จนครูเขาเดินมาถามว่าใครเป็นอะไรหรือเปล่าใครตีกันครับ
อ่า
จุดเริ่มต้นจริงๆอะคือพอพี่ๆเขาชวนปุ๊บ เราก็เลยทำวงก็ได้แล้วพอทำวงเสร็จซ้อมกันบ่อยๆก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยร้องเพลงได้นี่ ก็เลยเริ่ม เล่นดนตรีกลางคืนค่ะร้องเพลงกลางคืนด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยแล้วก็ประกวดดนตรีไปด้วยในระหว่างนั้นแล้วก็ทำ demo ไปด้วยในช่วงที่เรียน ก็ยื่น demo ทุกค่ายเลยแล้วมันก็ไม่มีค่ายไหนรับคือต้องบอกว่ามันไม่ใช่เวลาสั้นๆนะคะมันประมาณแบบ 3-4 ปีเลยเต็มๆพอเรียนจบปุ๊บก็ต้องคุยกันว่าเฮ้ยเอาไงอะสุดท้ายก็ตัดสินใจเลิกจริงๆเลิกไปก่อน เลิกนานมาก2 อาทิตย์ <laughs> 2 อาทิตย์พี่นัทมือกีตาร์ก็โทรมาเฮ้ยแพท ซ้อมดนตรีกันป้าขำๆแบบ เรื่องค่ายเรื่องอะไรแบบช่างมันละกัน ไอ้จังหวะที่เรากลับมาเล่นด้วยความแบบแค่สนุกเฉยๆอะค่ะก็ซ้อมดนตรีที่ห้องพี่ต้าพาราด็อกซ์อยู่ใกล้มหาลัยพี่ต้าเดินมาถาม เพลงที่เล่นอะเพลงใครเพลงตัวเองใช่ไหมอะไรเงี้ยบอกว่าใช่ค่ะเพราะก็ซ้อมเพลงใน demo เราเนาะพี่ต้าบอกว่าน่าสนใจมากเลยไม่ยื่นค่ายหรอไอ้พวกนี้ก็แบบ ยื่นค่ายมาหมดทุกค่ายแล้วพี่ <laughs> ไม่มีใครเอาเลยโว้ย พี่ต้าก็เลยแบบ เฮ้ยเราว่ามันได้ เดี๋ยวเราจะลงทุนทำอัลบั้มให้ ก็กำลังจะดำเนินการเริ่มทำ demo ทำเพลงกับพี่ต้าเสร็จพี่ต้าก็ต้องเข้าไปที่ Genie Records ซึ่ง Genie Records เนี่ยเป็นที่ที่เราไม่ได้ส่งเลยเพราะว่าเราคิดเราไม่ได้แน่ๆพี่ต้าไปเพื่อที่จะส่งเพลงตัวเอง แต่พี่ต้าไม่มีเพลงตัวเองไปส่ง เขาก็เลยหยิบออกมาจากกระเป๋าแบบนี่คือ demo วงเคลียร์ครับ แล้วก็พี่นิกเนี่ยแหละค่ะที่เป็นคนแบบฟังแล้วก็แบบ ชอบเซ็นเลยโทรมาหาเราให้แบบเหมือนให้เขาไปเซ็นแบบเร็วมากอะทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็ จำได้ว่าโทรมาบอกว่าเดี๋ยวเซ็นสัญญาเสร็จแล้วอะ1 เดือนหลังจากนั้นนะให้ขึ้นเป็น opening act ให้กับ Body Slam Concert Save My Life ที่ Indoor Stadium ซึ่งก็จำได้ว่า นั่นคือจังหวะที่เรารู้สึกว่าถึงเส้นชัยแล้วโว้ยอย่างนี้ใช่ไหมถึงแบบถึงยอดเขาแล้วอะไรเงี้ย
The Way Artist Intern Camp เนี่ยไม่ได้เป็นการประกวด วงดนตรี มันคือแคมป์ที่จะคัดเลือกน้องๆมัธยมที่เหมาะที่จะ นำมาช่วยเหลือให้ความรู้พัฒนาเพื่อที่จะเป็นศิลปินต่อไป
พี่แค่อยากจะทำ เหมือนกับ การทำเวทีสำหรับน้องๆนะฮะที่มันแตกต่างจากที่พี่เคยเจอมาพี่อยากมีแคมป์ด้วย พี่ไม่อยากให้เขาแบบว่าแข่งเสร็จแล้วก็แข่งแล้วก็เสร็จแล้วก็แข่งแล้วก็ชนะกันไปอะไรเงี้ยโอเคโชคดีบางคนอาจจะได้เป็นศิลปินแต่อีกหลายคนอ่ะ ก็ดูมีแววมากเลยแต่ในเวลาแบบตรงนั้นน่ะ มันไม่มีใครไปไกด์เขาไปแนะนำเขาเราคิดว่าถ้าเราทำตรงนี้ก่อน ที่จะให้เขาพลาดอ่ะ แล้วมาดูกันอีกทีนึงบางทีเราอาจจะได้อะไรดีๆนึกออกไหมใช่เด็กอ่ะเด็ก เขาย่อมไม่มีประสบการณ์อยู่แล้ว
คือตอนนี้ มันจะมีคำอยู่สองสามคำที่มัน มีความคล้ายนะครับแล้วมันก็มีความแตกต่าง อย่างแรกเลยก็คือคำว่า นักดนตรี ทีนี้พอเรามองใน อีกคำหนึ่งคือคำว่าศิลปิน ศิลปินคือผู้สร้างศิลปะ artist เป็นผู้สร้าง art เพราะฉะนั้นในมุมมองของเราเนี่ย ศิลปินเพลง ก็น่าจะเป็นนักดนตรีที่เขาสร้างเพลงเอง แต่งเพลงเอง ดีไซน์วิธีการเล่นดนตรีเองอาจจะเป็นมือกีตาร์ร้องเองคนเดียวหรืออาจจะเป็นวงที่มี5 คน 10 คนอะไรอย่างเงี้ยคือการที่พวกเขาสร้างงานเอง โครงการนี้ ต้องการจะให้ความรู้น้องๆแบบเข้มข้นจริงจังยาวนานหลายๆคนเนี่ยเวลาที่เข้าโครงการมาแล้วเนี่ยก็จะคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราได้เข้าไปถึงในรอบสุดท้าย แล้วเราจะได้รางวัลเท่าไหร่แต่ว่าจะบอกว่าในโครงการเราเนี่ยสิ่งที่ จะบอกว่ามูลค่ามันสูงกว่ารางวัลตรงนั้นมากเลยแหละก็คือการได้มาเข้าค่ายด้วยกันประมาณ 5-6 สัปดาห์ เนื้อหาในนั้นเป็นเนื้อหาที่น้องๆจะได้รู้ในทุกๆเรื่องเลยถ้าเกิดน้องๆทุกๆคนเขาได้เรียนรู้ล่วงหน้าเลยตั้งแต่วัยนี้แล้วก็รู้ว่าอ๋อปัญหานี้สาเหตุเกิดจากอันนี้วิธีป้องกันคืออันนี้แต่ถ้าป้องกันแล้วมันไม่ไหวจริงๆมันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องแก้ไขหรือเตรียมตัวรับมือกับมันยังไงพวกนี้เราจะบอกหมดทุกสิ่งอย่าง
มันเวลาคอมเมนต์อะไรไปเนี่ย แรงไปมันก็ เจ็บปวดชนะเขาก็ดีใจแพ้เขาก็ร้องไห้ ซึ่งพี่คิดว่า ถ้าเขาไม่คิดมาก มันก็ดีไปแต่ถ้าเขาคิดมาก จะเป็นไปได้ไหม ถ้าเราไม่มีกรรมการ จะเรียกว่าแข่งขันหรือว่าอะไรตรงนี้มันไม่ใช่การถูกตัดสินแต่มันเป็นการที่เรียกว่าอะไรอ่ะจริงๆแล้วเราอยากจะไกด์เขาไม่ใช่เหรอ เราอยากจะแนะนำเขาเราอยากจะโค้ชเขาสิ่งที่เรา ทำทั้งหมดเนี่ยเราอยากจะทำเรื่องพวกนี้ รวมทั้งเรื่องแคมป์เรื่องอะไรด้วย
สำหรับวงแรกนะครับที่ผ่านเข้าสู่ 32 วงสุดท้ายครับผม วงที่ชื่อว่า เอากล้องเกิ้งไปหมดแล้ว ยินดีด้วยครับ โอเค นี่เราดูเขาสดๆเลยแล้วเขาดีใจ
รู้สึกว่าดนตรีคือแบบ number one ที่แบบสำคัญที่สุดในชีวิตเลย เพราะว่าถ้าเราไม่มีดนตรีเนี่ย มันจะเหมือนแบบไม่มีความสุขแบบไม่เคยฟังเพลงแบบเนี้ยค่ะ
อยากขอบคุณที่ทำให้รู้จักคำว่าความสุขค่ะ คือเวลาอยู่บนเวทีกับน้องๆทุกคน มีความสุขมากๆค่ะ มันเหมือนสมมุติว่าหนูมีเรื่องเครียดไม่ว่ายังไงทุกอย่างเรื่องเครียดอยู่บนเวทีทุกอย่างหายหมดเลยค่ะ ความสุขมันมาขอบคุณมากๆที่ทำให้รู้จักคำว่าความสุข
หนูว่า ต่อให้เราไม่ได้ไปต่อค่ะ ก็ต้องแบบว่าพยายามต่อไปค่ะ พัฒนาไปเรื่อยๆ ไม่หยุดพัฒนา
คืออยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าสมมติว่าการประกวดในครั้งนี้มันคือเวทีสุดท้ายของพวกเราแล้ว ก็อยากจะขอบคุณพวกเขาที่คอยอยู่ด้วยกันสร้างผลงาน สร้างตัวตน สร้างจุดยืนให้พวกเรามาถึงจุดนี้ได้
ในช่วงเวลาที่เราเดินทางมาครับมันก็เราพบเจอคนหลายประเภทมากเลยผมว่ามันเป็นช่วงจังหวะของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าถามบางคนเขาก็จะบอกว่าเขาไม่ได้มันง่ายสำหรับบางคน แล้วมันก็ยากมากๆสำหรับบางคน ผมว่าความยากง่ายหรือความรู้สึกถึง difficulties บางอย่างมันอยู่ที่สภาพจิตใจของคนคนนั้นด้วย ว่าเขารู้สึกถึงความยากลำบากของมันไหมหรือเขาเห็นความยากลำบากเป็นเรื่องเล็กน้อยเหมือนความเจ็บอะครับขีดความเจ็บของแต่ละคนต่ออาการทางโรคบางอย่างก็ไม่เหมือนกัน ผมเลยไม่อยากจะไปกะเกณฑ์ว่ามันยากหรือง่ายสำหรับใคร แต่ที่แน่ๆมันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ต้องใช้ความพยายามเลย สิ้นเชิงคงไม่เป็นอย่างนั้นบางคนต้องในการที่เป็นศิลปิน บางคนเป็นได้อาจไม่ใช้ความพยายามบางคนมีโชคดีอะครับมันก็มีอยู่มันไม่ใช่ไม่มีบนโลกนี้ แต่ว่า ในการที่จะยืนระยะให้ได้จนกลายเป็นศิลปินอาชีพ และก็ได้รับการยอมรับเป็นวงกว้าง ผมว่าไม่ว่าใครก็ใครก็ต้องใช้ความพยายามและความอดทนกันทั้งนั้น
ดังไม่ดังฮิตไม่ฮิตอยู่นานไม่นานไม่รู้ฮะแต่ว่า artist ต้องสร้างความแตกต่างถ้าไม่สร้างความแตกต่างคนจะจำเขาไม่ได้ศิลปินที่จะประสบความสำเร็จสำหรับพี่เนี่ยอย่างแรกเลยคือกล้าที่จะทำสิ่งที่แตกต่างแล้วก็อันต่อมาเลยคือกล้าอย่างเดียวหรือว่าฝึกมาเยอะเท่านั้น2ข้อเท่านี้อาจจะไม่พอ เขาต้องเข้าใจด้วยว่าคนส่วนใหญ่ ต้องการอะไรหรือว่าอยากได้ยินอะไรหรือไม่เคยได้ยินอะไรนี่คือสิ่งที่สำคัญอีกอันนึงก็คือการที่จะ รักษาความเป็นตัวเองอย่างพอเหมาะ แล้วก็ เติบโตไปกับกาลเวลา
ประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญเล่นยิ่งเล่นยิ่งเยอะยิ่งดีคนชอบ มาเยินยอบอกว่าพี่นี่เป็นนักปั้นมือทอง พี่ก็จะบอกว่าพี่ปั้นใครไม่เป็น แต่พี่เจียระไนเพชรเป็นพี่มีหน้าที่ทำให้เพชรเม็ดนั้นมันงามขึ้น
ตื่นเต้นมากๆค่ะที่จะได้เป็นที่รู้จักในรายการนี้ค่ะ
พอเราเข้ามาเนี่ยผมก็มั่นใจเลยว่าผมจะเข้ารอบ8ทีมฮะ
อยากให้ทุกคนเก็บเราไว้ในความทรงจำนะคะ
เราก็อยากจะจับตามองเพราะว่าเราก็ผ่านการเป็นคลื่นลูกใหม่มาเรารู้สึกว่าไอ้คลื่นเล็กๆเนี้ยแรงส่งมันสำคัญ
ด้อมรู้จักปะเนี่ยชื่อด้อม
ด้อมคืออะไร
ชื่อด้อมคือเป็นชื่อแฟนคลับว่าแบบสมมติเรามีแฟนคลับใช่ไหมเราก็ตั้งชื่อให้เขาว่าด้อมเนี้ยชื่ออะไรเป็น ชื่อแฟนคลับของวงเราอย่างเงี้ย ชื่อด้อมไก่จ้อ มาจาก มันเอาจริงมันเป็นชื่อรวมเก่าค่ะก่อนที่จะ Wanna Be เป็น iRise ก็เป็นไก่จ้อ แต่ว่าเราจะเอาชื่อนี้มาออดิชั่นก็ไม่ได้ไงยินดีต้อนรับวงไก่จ้อขึ้นเวทีค่ะ